สวัสดีค่ะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะ วันนี้ดิฉันจิราพรคำหวานจากสาขา แอล ซี โลตัสลาดพร้าวนะคะ จะมานำเสนอทีวีนะคะ Samsung รุ่น ยู เอ สี่สาม เอ ยู เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นทีวีจอ แอล อี ดี เอช ดี นะคะ เป็นระบบภาพ โฟร์ เค นะคะ รุ่นนี้จะสะดวกสบายนะคะ สั่งการด้วยเสียงได้เป็นภาษาไทยนะคะ ตัวนี้ผ่านได้ง่ายๆเลย แล้วก็ค้นหาคอนเทนต์ได้หลากหลายเลยนะคะ สีภาพก็ดูเป็นธรรมชาติมากเลย ตัวนี้ขอบและดีไซน์ก็ดูเรียบ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ พี ซี แล้วก็ on ที วี ได้เลยนะคะ ทำงานหรือเรียนที่บ้านผ่านทีวีโดยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของคุณลูกค้าได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานเป็นระบบสมาร์ททีวีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นจอ แอล อี ดี โฟร์ เค เลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้ที่ Power Buy Lotus ลาดพร้าวนะคะ
Power Buy ดีดีโปรแรงสุดคุ้ม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ